เริ่ม
ต้องกูตึงเครียดหรอ
ไม่ ชิวชิวดิว ไม่เครียดหรอดิว เอาอันนี้เลยดิว
โอ้ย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 อะไรอ่ะ
ชีวิตอะมันไม่ราบรื่นเสมอไปหรอก
อะไรอ่ะ
มันต้องมีปัญหาและอุปสรรคมั่ง โอ้โหเฮ้ย มันจะเทพเกินแล้วสายจูงอยู่ข้างหลัง
กลับเลยกลับเลยกลับเลย ใส่ด้านหลัง อ้อมอ้อม
เออ
เออ
นั่นแหละ
ขอแบบปลายแบบ
ไปเลย
พอแบบปลา
นี
ขอคอเกมอ่ะคอเกม
่
พอเกมเหรอ
โคตรโหดอ่ะ ยังไม่ถึง1 นาทีเลย ยังไม่ถึง1 นาทีเลย
ให้ชนให้ชน
โคตรโหดอ่ะ
ไป
เลี้ยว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 
ถอยหลังมาเลย
เลี้ยวมาอยู่ฝั่งนี้ไหม เออจะอยู่ฝั่งโน้น
สายจูงอยู่ข้างหลัง สายจูงอย่าตึงอย่าตึงอย่าตึงสายจูงอย่าตึงคนอ่ะอย่าตึง สายจูงเว้ย
โฟไหมเอาโฟไหม
ชิล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใบไม้อยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่นั่น เออนั่นดิใบไม้ค่ะ ใบไม้เหรอ
ใบไม้อยู่นู่นอยู่นู่น
อาจารย์บอกแล้วให้ตัดไอ้นั่นออกก็ไม่เชื่อสมควรแล้วเหล็กรั้งวันนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกสิเอาอีกสิ
เอาขึ้นได้ไหม
ถอยหลังไปเลย สายจูงอยู่ข้างหลังสายจูงอยู่ข้างหลัง
ใส่ตึงอยู่ด้านหลัง
เฮ้ยมันจะทำลายสถิติรุ่นแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ย เออ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่จูงไม่จูงอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังสิ
เอาไม้เลยเอาไม้เลยเฮ้ยขอแบบขนาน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 ไม้ขนาดละนี้
เฮ้ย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 
แหมจะนั่งเฉยๆแหมโอ้โห โอ้โหตายแล้ว มันต้องฝ่าฟันขึ้นอุปสรรคให้ได้
นี่
สายจูงอยู่ข้างหลังสายจูงอ่ะ
เอาให้มันหย่อนเหรอให้มันหย่อน
ให้มันหย่อน ให้มันชนก่อนนะครับให้มันชนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผ่านไปแล้ว7 นาที7 นาที
ผ่านไปแล้ว7 นาที
อ๋อถอยหลังเข้าถอยหลังเข้าด้วย
สายจูงอยู่ข้างหลัง
เอาใบไม้ไหม เอาขวดก่อนเหรอ
มึงจอมึงทำอะไรได้บ้าง
ขอให้ขวดกระเด็นออกไปนอกสระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ไม่เอาไม่เอา
ไม่เยี่ยมันเลี้ยวโหดจังวะ
ไปทางนู้นหน่อยได้ไหม
เร็วนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เก่งมากเก่งมาก เอ้ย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 
อ้อนวอนสิ อ้อนวอน ขอร้อง เออ
เออ
ไปไปถอยถอย
ทำมันเก่งทำมันเก่งสายจุงอยู่ข้างหลัง
โอ้ย ใจเย็น
ไล่ลงน้ำเลยเลย
นี่ใครถ่ายนะ
จะโหดเกินไปแล้ว
ตีกันเนี่ยนะ
สามสี่แล้วสี่แล้วสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย ไอ้เชี่ย
2 ชั่วโมงเสร็จ
มีแววได้วิ่งรอบสนาม18 รอบอ่ะ ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
กูไม่ตีโค้ง
เชียร์เชียร์เชียร์
เฮ้ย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 
ต้องไม่อะไรนะ
เย้